วันนี้ ออั๋นสายฮาฮะ <laughs> ออั๋นสายฮา ฮาเพื่อหลานเนี่ยครับ เพื่อหลานแฮปปี้ฮะ เราจะเห็นนะ ขวด เราเอาขวดตัวนี้มาทำอะไร เดี๋ยวเข้าไปดูนะ ออั๋นสายฮาฮะ นะ เดี๋ยวเข้าไปดูนะครับ มีเซอร์ไพรส์หลาน <laughs> ได้การพอดีเลย นี่คือสายฮากับนะ หลานตัวดีนะครับ หลานตัวดี น้องแฮปปี้นะครับผม ตาอั๋นมาที่ไหนเนี่ย ที่แหลมแม่พิมพ์ครับ ฝั่งโน้นก็เกาะเสม็ดนะ มีเกาะเสม็ดนะครับ เรามองเห็นเกาะแล้วนะครับ เกาะเสม็ดนะ คราวนี้เมื่อกี้เราบอกว่าจะเอาขวดมาทำอะไร เอาขวดมาทำอะไรนะ เพื่อหลานครับ มันบอกว่านะ เอาน้ำทะเลไปให้หนูหน่อย มันบอกงี้ <laughs> เนี่ย มันจะเล่นน้ำทะเลครับ แล้วก็กรอกครับ กรอกครับ ลงทุนครับนะ มาตั้งไกลครับนะ เพื่อมาเอาน้ำทะเลที่แหลมแม่พิมพ์ครับ โอ้ สุดยอด เอาไปเต็มขวดเลยนะ เอาไปเต็มขวดเลย มาดูนะครับ เดี๋ยวตอนเอาไปให้นะ จะมาถ่ายให้ดูอีกทีนะ ว่ามันจะแซ่บขนาดไหน <laughs> ตอนนี้เรามาอยู่ที่แหลมแม่พิมพ์นะครับ อำเภอแกลง จังหวัดระยองครับ เรามาเล่นน้ำทะเลใสๆ ครับ สุดยอด อาจจะเข้าหน้าหนาว น้ำทะเลนิ่งฮะ คลื่นไม่แรง คลื่นไม่แรงครับ ดูบรรยากาศครับ